อยากลงแต้มเหรอได้ได้ได้เกมหน้าเกมหน้าเกมหน้าเดี๋ยวให้โอปอเปิดให้ ไม่ก็ให้โอปอเปิดเกมนี้ก็ได้คุยถามโอปอเลยอยากเปิดแทงอะไร
แต่สีแดง
แมวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้คนนี้ล้มก่อน <laughs> โทษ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 เดี๋ยวให้คนนี้ล้มก่อนล้มแล้วล้มแล้วเนี่ยล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ก็เกินไปหรือเปล่าล่ะถ้ามันส่องตกอะ ยังไม่ได้ปั่นผมเห็นโทเทมบูนป่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวพังก่อน โอ้ยเหยียดเข้
ตัวสีฟ้าเหมือนยังไม่มีคนเล่นเยอะปะ
มันจะบูนอะไรขนาดนั้นนะ
คนมันโดน เอาบนหัวบนหัว เฮ้ย
บึมบาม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  โอ้ยมึงจะบุญอะไรกันนะกันหนา มีเป็นคนมีบุญแล้วไง มีกรรมบ้างก็ได้นะไอสัตว์
หนึ่ง
ตรงนี้ด้วยครับประเด็นอะ
เฮ้ยไม่น่าเจอเลยยิงไม่โดนเลยเนี่ย
นี่ครับ สุดยอด killer แห่งการซ้ำ ถ้าเลือกที่จะซ้ำใครแล้วคนนั้นจะต้องไม่รอด
ทำศพด้วยอ่ะ อัน
โดดมาต่างไม่ได้ด้วย
ใช่เปล่า
ทางที่มันใช้ skill ไว้อยู่ได้นานแค่ไหนล่ะครับมันอยู่ที่ add-on ด้วยครับแต่ก็อยู่สักพักหนึ่งอยู่นะ อันนี้ผมอันนี้ผมใส่ add-on เพิ่มระยะเวลามาด้วยครับ
ทำเดินไปเองนั้น
เดี๋ยวขูดไว้ก่อนครับมันจะได้เหยียบ
ได้
อ่าฉีก ฉีกแบบนี้
อะไรวะ ก็แบบ
ผมนึกว่ามันจะโดดเลย แทงหลังมาได้แล้วด้วยครับ ใช่ไหมสวัสดี ตัวเดินกินข้าวแกงใช่ ตัวเดินดินกินข้าวแกงเขาช่วยฝั่งนู้น น่าจะฮิวเลยปะ เพราะว่าตายแล้ว ฮิวแตกเหรอ
โคตรเยอะเลยอ่ะ
น่าจะฮิวแตกครับอ่ะฮิวเสร็จละ
โดนทั้งหมาอะ
แตก perk วิ่งโจนาธานทำอะไรได้นะครับหมายถึงอะไร perk วิ่งโจนาธานตัวใหม่เหรอตัวใหม่ถ้าเกิดโดนตีแล้วปกติเราจะวิ่งไวแบบ
ปืนขอบ
ไม่กี่วิใช่ปะอันนี้มันจะวิ่งไวเพิ่มไปอีกสองวิอะ
พออยู่บ้านมา
ประมาณนั้นครับ ใช่ปะใช่ตัวใหม่ปะ ปกติเวลาเราโดนตีเราตัวเราจะติด sprint get ปะแต่ว่าอันนี้คือมันจะติดนานขึ้นกว่าเดิมอะ มันมีบูนสองคนครับคนนี้กับอีกคนหนึ่งอะ
หรอก
สวัสดี
โอ้ยมันแย่มากมันแย่มาก อันเดียวอะคุณ
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับอืม กระทู้บืนเกินสิบรอบ
ใช่ค่ะ
<laughs> มันมีสองคนครับไอตัวใหม่กับตัวผู้หญิงอะ
โอ้มันปอดเกิน
เนี่ยบูน บูโอ้โหไม่ได้แค่ ไม่ได้แค่สองครับแต่มันมีถึงสามครับผมทุกคน
คิดว่า
จี จี well play Noob Ghost
คิดว่าจะทันแต่ไม่น่าทันเลย
นี่มันมันใส่บูนมาสามคนเลยครับ พร
อุตส่าห์อยู่ใครก็ได้
พรพรพร พรพร อืมพรฮับไปเฮีย ใช่โมแต่บูนะไม่ได้ปั่นนูบ ไอ้เหี้ยผมถามจริงๆนะเว้ยผมคะแนนสามหมื่นสองอ่ะอืม
ชอบงานจัง
คะแนนผมสามหมื่นสองอ่ะ ผมถามว่าทำไมผมถึงฆ่ามึงถ้าเกิดผมนูบทำไมทำไมมึงโดนนูบฆ่าวะ
ไหวว่ามันวิ่งอ่ะ
อืม จริงนะทุกคนลองคิดสภาพนะเว้ยแม่งด่าคนอื่นนูบ
โอ้
แต่คือแม่งโดนนูบฆ่า อืมแต่คิดดูดิ
ดีค่ะ
คิดลองนึกลองนึกภาพนะด่าเขาว่านูบแต่คือโดนเขาฆ่าเอ้า ลองคิดนะลองทุกคนทุกทุกคนลองคิดภาพดูนะว่าทุกคนสมมติเราไปด่าคนอื่นเขาว่านูบแต่ว่าเราโดนแม่งฆ่าไอ้เหี้ยเราแม่งไอ้เหี้ยเราแม่งแบบเหี้ยแม่ง แบบ คือมันเป็นแค่เศษผงของนูบอีกทีหนึ่งอ่ะอืม เป็นแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นแบบเศษของผงของนูบอีกทีหนึ่งอ่ะ อืม
ด
จริงๆ
ี
ทุกคนนะว่าไหม